ส่งออกที่เราเห็นติดลบนะคะในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็ถ้าไปดูคาดการณ์นะคะก็จะเห็นว่ามีโอกาสที่จะติดลบด้วยทั้งปีแม้ว่าจะเป็นตัวเลขหลักเดียวก็ตามเนี่ยเราประเมินยังไงบ้างคะนัยยะต่อเศรษฐกิจไทยหรือแม้แต่ทิศทางของค่าเงินบาท
จริงๆถ้าดูตัวเลขการส่งออกติดลบประมาณ 6.71% นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมากกว่าที่ตลาดคาดเล็กน้อยนะครับ
อืม
สาเหตุหลักๆมันเกิดจากการที่โควิดเนี่ยระบาดในต้นของไตรมาส 4 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ ตัวเลขการส่งออกไปยังคู่ค้า เช่นสหภาพยุโรปนะครับ ญี่ปุ่นอเมริกาเนี่ย เริ่มมีผลกระทบนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเวลาเราไปดูการส่งออกเนี่ยไปเห็นด้านการนำเข้าด้วยเนี่ยการนำเข้าก็หดตัวเยอะเช่นกันนะครับ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยทำให้โดยรวมๆเนี่ยเรายังเกินดุลการค้าอยู่นะครับพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งจากการเกินดุลการค้าเหล่านี้มันจะกดดันทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะครับ
อืม
มาตรการของธปท.ที่ออกมาเนี่ยเรามองว่าอาจจะเป็นการแค่ชะลอการแข็งค่าระยะสั้นเท่านั้นนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ยเราก็ยังเกินดุลอย่างต่อเนื่อง มันก็ อีกประเด็นหนึ่งก็ช่วงหลังๆเราจะเห็นได้ว่าเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าภูมิภาค emerging market เอเชียเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้มันก็เป็นผลต่อเนื่องมาจากการที่เราเห็น
ค่ะ
ข่าวเรื่องวัคซีนเนี่ยมี development เป็น positive อย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยไบเดนเนี่ยได้เนี่ย
อืม
มันก็เลยทำให้คนคิดว่า pressure ของด้าน trade war ด้านอะไรมันจะลดลง แล้วภูมิภาคเอเชียเนี่ยน่าจะเป็น
ค่ะ
destination ที่ไบเดนให้ความสนใจด้วย
อือฮึ
มันก็เลยทำให้เม็ดเงินไหลเข้ามาก็ยิ่งทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นได้ต่อเนื่องนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนั่นคือประเด็นที่เราต้องจับตาต่อเนื่องแล้วเราคาดการณ์ทั้งปีเท่าไหร่คะ
ค่าเงินบาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราว่าระยะสั้นมีแนวโน้มเหมือนกันนะครับที่จะต่ำกว่า30 บาทนะครับ
อืมหมายถึงในปีนี้เลยเหรอคะที่จะหลุด30 บาท
มีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าถ้าดูจากโฟลว์ของเงินเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านักลงทุนเนี่ย
โอ้ ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ย มีการ short หุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะประมาณ 300,000 ล้าน
อืม
แต่ตอนนี้เม็ดเงินมันเพิ่งเข้ามาประมาณไม่ถึง 10% ของ 300,000 ก็ประมาณ 20,000 กว่าล้าน 30,000 ล้านเองนะครับ
ค่ะค่ะ
เทรนเนี่ยดูเหมือนว่ายังสามารถเพิ่มน้ำหนักในหุ้นไทยได้ต่อนะครับ
อือฮึ
เราเห็น recommendation ของ House ฝรั่งหลายที่ก็จากเดิมเนี่ยที่ underweight หุ้นไทยก็กลายมาเป็น overweight หุ้นไทยนะครับโฟลมันเพิ่งเริ่มเข้ามาในช่วง2วีคที่ผ่านมานะครับครับ
อืม ค่ะ จะเข้าต่อนานไหมคะความคืบหน้าเรื่องวัคซีนเรื่องการเมืองในสหรัฐที่เริ่มมี transition หรือการส่งต่อนโยบายแล้วนะคะจะผลักดันฟันโฟลได้ต่อเนื่องนานแค่ไหนคะ
อันแรกสุดเนี่ยอย่าง sentiment เรื่องวัคซีนเนี่ยเราต้องบอกว่าข่าวดีมันยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
อย่างไม่ว่าจะเป็นของไฟเซอร์ก็เรียบร้อยไปแล้วโมเดอร์นาก็เรียบร้อยไปแล้ว
อือฮึ
ล่าสุดก็พูดถึงแอสตราเซเนกานะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับ emerging market ค่อนข้างเยอะเพราะว่า มันจะมี contract อย่างของไทยเองเนี่ยก็มีสัญญากับแอสตราเซเนกาว่าจะนำวัคซีนตัวนี้มาใช้นะครับ
อืม
แล้วก็วัคซีนตัวนี้มันมีข้อดีหลายอย่างก็คือ1คือ เรื่องสิทธิบัตรต่างๆเนี่ยเขาสามารถโอนให้กับประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ผลิตเองได้เลยนะครับต่อไปรวมถึงราคาก็ถูกการเก็บรักษาก็ง่าย
ค่ะ อืม
ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้ sentiment ในเชิงของประเทศ emerging market เนี่ยดูดีมากขึ้นแม้ว่าของจริงเนี่ยมันยังไม่ได้มีการกระจายการใช้วัคซีนอย่างทั่วถึงนะครับเขาบอกว่าถ้ามันจะ
ค่ะ
effective จริงๆในการป้องกันเนี่ยมันต้องกระจายไป 70-80% ของประชากรนะครับแต่ด้วย
ค่ะ
sentiment เชิงบวกอย่างนี้เนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นทำให้ประเทศที่เคยโดนทำโทษอย่างแรงๆเนี่ยอย่างประเทศที่อยู่ในภาคการท่องเที่ยวการส่งออกเนี่ยนะครับแล้วก็ lag ตลาดมานานเนี่ยอาจจะมีการ rebound เกิดจาก fund flow เข้ามาได้พอสมควรเราก็มองว่า ระยะสั้นๆอย่างประมาณ3เดือนข้างหน้าเนี่ยมันยังเป็น positive กับหุ้นไทยอยู่นะครับแต่หลังจากไตรมาส
ค่ะ
1แล้วเนี่ย เมื่อหุ้นขึ้นไปอย่างคาดเป็นไปตามที่เราคาดการณ์เนี่ยตรงนั้นน่ะจะเป็น checkpoint ครับว่าเศรษฐกิจมันดีจริงไหม
อืม
earning ของบริษัทจดทะเบียนมันดีขึ้นไหมหรือว่ามี outlook นะตอนนั้น analyst forecast ว่ามันจะดีมากขึ้นไหม
ค่ะ
มันถึงจะ checkpoint ได้ว่าหุ้นจะไปต่อไหมแต่ช่วงนี้กลยุทธ์ของเราก็คืออาจจะทำในลักษณะของบาเบลนะครับอันแรกสุดก็คือยังลงทุนในหุ้นโลกอยู่ที่มีปัจจัยพื้นฐานดีนะครับแล้วก็เป็นหุ้นอยู่ในธีม
อือฮึ อืม
growth ได้อยู่นะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็ทำบาเบลโดยการ
ค่ะ
weight ใน emerging market มากขึ้น
อืม
รวมถึงตลาดหุ้นไทยก็อาจจะเป็นลักษณะของ trading ระยะสั้น3เดือนครับ
อืมค่ะสรุปกลยุทธ์การลงทุนให้หน่อยได้ไหมคะไตรมาส 4 ปีนี้นะคะคือช่วงนี้เลยนะคะจนถึงไตรมาส 1 ใน AssetAllocation ควรเป็นยังไง Sector Rotation จะเกิดขึ้นไหมควรจะมีการขายทำกำไรบางส่วนเพื่อไปเพิ่มน้ำหนักการลงทุนส่วนไหนหรือเปล่าคะ
ครับ กลยุทธ์ของเราช่วงนี้ก็คือทำลักษณะบาเบลนะครับ
อืม
ระยะ เรื่องลงทุนในหุ้นโลกอยู่ในลงทุนในหุ้น growth stock อยู่อาทิเช่น Tech Healthcare แต่ again นะครับบางท่านมี Tech เยอะอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เราบอกว่าขายทำกำไรบางส่วนแต่ยังถือในพอร์ตนะครับเพราะว่ามันต้องเป็น core port นักลงทุนยัง
ค่ะ
prefer หุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีอยู่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ทำบาเบลกระจายน้ำหนักมาลงที่
ค่ะ
emerging Asia นะครับบางส่วนเราจะเห็น sector rotation มาเรื่อยๆนะครับอาจจะจาก growth stock ทยอยเข้ามาในส่วนของ cyclical stock ที่จะได้รับผลดีจากเศรษฐกิจฟื้นตัวในอนาคตนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แต่อันนี้มันจะเป็นแบบลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้ว tech ก็ยังจะเป็น core port อยู่นะครับเพียงแต่ขายทำกำไรบางส่วนออกมาแล้วก็มามุมมอง
อืม
trading ระยะสั้นนะครับ ในหุ้นภูมิภาคอย่างหุ้นไทยอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็น trading ได้นะครับส่วนสำหรับสินทรัพย์ประเภททองคำนะครับน้ำมันเนี่ยเรามองว่าน้ำมันเนี่ยมันจะได้รับอานิสงส์ที่ดีจากการที่เรื่องข่าวเรื่องวัคซีนด้วยนะครับอย่างเมื่อคืนนี้เราก็จะเห็นราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมถึงอาจจะมีการปรับลดกำลังการผลิตของกลุ่มโอเปกเพิ่มในการประชุมวันที่สิ้นเดือนนี้หรือเปล่านะครับอันนั้นก็จะเป็นข่าวดีในการสนับสนุนราคาน้ำมันนะครับสำหรับทองคำเนี่ยก็ตรงกันข้ามครับจะได้รับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
pressure จากการที่เรื่องวัคซีนเนี่ยมันมี progressive ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ย shift จากทองคำเนี่ยมาสู่การลงทุนในหุ้นมากขึ้นนะครับ
อืม
โดยรวมเนี่ยเรากำลังบอกว่าสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำเนี่ย อาจจะไม่ได้รับความนิยมในช่วงสั้นนะครับรวมถึง
อืม
ควรจะลดน้ำหนักของการถือครองเงินสดลงบ้างแล้วก็มาเพิ่มน้ำหนักหุ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
มีคุณผู้ชมถามมาพอดีเลยค่ะคุณสอนชัยบอกว่าเขาอยากจะปรับพอร์ตนะคะควรจะเริ่มเพิ่มน้ำหนักไปทางตลาด EM กับฝั่งยุโรปมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ลงทุน tech ค่อนข้างเยอะนะคะเหมือนช่วงนี้ไม่ค่อย perform เท่าไหร่เรามองยังไงคะ
ครับ จริงๆ tech เนี่ยครับแน่นอนครับมันขึ้นมาเยอะนะครับแต่ถามว่าปัจจัยพื้นฐานมันยังดีไหมปัจจัยพื้นฐาน
อืม
tech ยังดีนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องกระแสเงินความสามารถในการทำกำไร
ค่ะ อือฮึ
แล้วมันก็ตรงกับธีมยุคอนาคตด้วยแล้วอย่างต่อมาเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดไตรมาส
ค่ะ
4เนี่ย เราต้องบอกว่าไตรมาส 4เนี่ยมันเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ
อืม
เราอาจจะเจอ Dark Winter นะครับ Dark Winter meaning ก็คือว่า โควิดมันจะระบาดมากขึ้นในช่วงนี้นั่นหมายความว่าอาจจะมีการ
ค่ะ
partial shutdown หรือเปล่าในสหรัฐอเมริกาในยุโรปเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับไอ้อย่างนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
tech มันก็ยัง perform ได้อยู่นะครับแต่เราแนะนำนี้ครับ
อือฮะ
tech เยอะไปเนี่ยเราก็ให้ขายทำกำไรนะฮะแต่ขายบางส่วนแล้ว
อืม
shift ส่วนนั้นมาสู่ emerging market Asia นะครับก็คือ
อืม
EM Asia นะครับ
ค่ะ
EM Asia เนี่ยอาจจะต้องดูทางฝั่งไหนก็ดูทาง North Asia นะครับอย่างเกาหลีนะครับอย่างจีนเนี่ยนะครับ
อืม
เป็น destination ของการลงทุนที่น่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่าการส่งออกฟื้นตัวในอนาคตเนี่ยพวกนี้จะได้รับอานิสงส์ที่ดีนะครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วในมิติของ asset อย่างเช่นทองคำที่เมื่อกี้คุณสอนชัยบอกไว้มีคนบอกว่าโอ้ลงไปเยอะเหมือนกันอย่างนี้ถ้าเรามีอยู่ในพอร์ตควรขายทำกำไรก่อนไหมคะในช่วงเวลาแบบนี้
ทองคำเนี่ยผมว่าต้องค่อยๆทยอยนะครับ
อืม
ข่าวดีของทองคำมีไหมระยะสั้นก็คือเรื่องของอากาศหนาวเนี่ยมันอาจจะทำให้โควิดเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เราหาจังหวะอย่างนั้นนะครับทีละเล็กทีละเล็กเนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆขายทำกำไรไปนะครับแล้วก็ชิฟจากทองคำเนี่ยมาเป็นหุ้นนะครับบางส่วนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณศรชัยคะ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
สวัสดีค่ะ